มาเชลดีทีสหรือฉายาหนวดดำคือมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นจากวิทยาศาสตร์ เขาคือร่างโคลนของโจรสลัดในตำนานที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก ร็อค ดีซีเบ็ค เพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้น คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมังก้าไดอารี่เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นซีรีส์วันพีชTalk ซีรีส์ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวของวันพีชมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าได้ถือสา เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเชลดีทีสหรือฉายาหนวดดำเขามีปริศนาที่เกี่ยวกับตัวตนมากมายจริงๆ ถ้าเราลองมาไล่เรียงกันดูก็จะมีดังนี้ทีสมีร่างกายผิดปกติไม่หลับไม่นอนมาตั้งแต่เกิด และด้วยร่างกายผิดปกตินี้ทำให้ทีสสามารถกินผลปีศาจได้สองผล ทีสมีความเก่งที่ซุกซ่อนเอาไว้ระดับที่สามารถฝากรอยแผลไว้บนหน้าแชงคูสได้เลย ทีสมีหลายบุคลิกในตัว แต่ก่อนเป็นคนจิตใจดีรักพวกพ้อง แต่ตอนนี้เป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมฆ่าได้แม้แต่พวกเดียวกันเอง และปริศนาล่าสุดก็คือทีสมีสายเลือดพิเศษที่วายร้ายยอมติดตาม พอเราเอาตัวตนของทีสที่ชวนสงสัยอยู่แล้ว บวกกับพฤติกรรมทั้งหมดของเขาก็เท่ากับว่าความน่าสงสัยของทีสก็ยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณระดับคูณสิบไปเลย ซึ่งพอเราลองไล่เลียงเรื่องราวทุกอย่าง เพื่อนๆไม่คิดกันเหรอครับว่าทุกอย่างมันช่างดูเป็นเรื่องบังเอิญที่ลงตัวมากเกินไปทำไมเด็กที่บังเอิญเกิดมามีร่างกายผิดปกติ กินผลปีศาจได้สองผล ซึ่งเด็กคนนี้น่าจะมีเพียงคนเดียวในโลก ถึงได้ดำเนินแนวทางโจรสลัดตามแบบร็อค ดีซีเบ็คแล้วทำไมต้องเป็นผลความมืดและผลแผ่นดินไหวเท่านั้น ทีสแน่ใจได้ยังไงว่าร่างกายตัวเองสามารถกินผลปีศาจผลที่สองได้แล้วจะไม่ตาย และที่สำคัญก็คือแผนการและความคิดชั่วร้ายทั้งหมดนั้น มันเริ่มขึ้นตอนไหนกันแน่ เพราะถ้าย้อนกลับไปตอนที่ทีสขอขึ้นเรือของหนวดขาว เขายังเป็นเด็กอายุเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้น หรือที่จริงแล้วทีสไม่ได้วางแผน แต่เขาเป็นตัวหมากในแผนการของใครบางคน แล้วแผนการนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ทีสจะเกิดแล้ว และคนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือร็อค ดีซีเบ็คโจรสลัดที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก เขาจะต้องอยู่เบื้องหลังแผนการนี้แน่ๆ ร่างกายที่ผิดปกติของทีสคือแผนการของล็อก เรื่องราวของทีสและล็อก ผมเคยทำวิเคราะห์ไว้แล้วก่อนหน้านี้ในคลิปตัวตนที่แท้จริงของหนวดดำ และข้อสรุปที่ได้จากในคลิปก็คือทีสกับร็อค ดีซีเบ็คจะต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญแน่ๆ โดยข้อสมมติฐานที่ผมคิดเอาไว้ก็คือร็อค ดีซีเบ็คยังไม่ตาย แต่เขายังมีชีวิตและมีตัวตนอยู่ในร่างของทีสในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ซึ่งตัวตนของล็อกจะออกมาอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อทีสถูกทำให้หลับไป และหนึ่งในคนที่น่าจะรู้ถึงตัวตนของล็อกที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็คือแชงคูสเพราะว่าแผลเป็นบนหน้าของแชงคูสก็เกิดจากการที่แชงคูสสู้เอาชนะทีสไปได้ พอทีสสลบไปล็อกปรากฏตัวออกมายึดร่าง แล้วก็ฝากรอยแผลเอาไว้บนหน้าของแชงคูสซึ่งตอนที่ล็อกปรากฏตัวออกมาเขาเรียกตัวเองว่าหนวดดำ และจากข้อสงสัยที่ว่าล็อกยังไม่ตาย แต่มีตัวตนอยู่ในร่างของทีสในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ต้องยอมรับเลย ว่าผมเองก็นึกไม่ออกจริงๆ ว่าล็อกจะอาศัยอยู่ในร่างของทีสในรูปแบบไหน เป็นความสามารถของผลปีศาจอย่างนั้นน่ะเหรอ หรือเป็นเวทมนต์คาถาทั้งสองอย่างนี้ก็ดูไม่น่าใช่ เพราะทีสเก่งและชั่วร้ายมาตั้งนานแล้ว แถมมังงะเรื่องนี้คือมังงะโจรสลัด จู่ๆจะให้มีวิชาคาถาย้ายจิตย้ายวิญญาณก็ดูผิดตรรกะเกินไป และในที่สุดความสงสัยทั้งหมดของผมก็ถูกคลายลงเมื่ออาจารย์โอดะทำการเปิดเผยภูมิหลังของตัวละครตัวหนึ่งออกมา เรื่องราวทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกันอย่างพอดี ในมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม มีการเปิดเผยว่าสาวสวยผมสีทองขององค์กร ซี พี ซีโร่ ที่มีชื่อว่าสตุซี่ที่จริงแล้วเธอคือผลงานร่างโคลนที่ประสบความสำเร็จคนแรกของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์แมสและหญิงสาวผู้เป็นร่างต้นแบบของเธอก็คือมิสบักกิงแฮมสตุซี่แม่ของเอ็ดเวิร์ดวีวิลมิสบักกิงแฮมคือผู้เคยอาศัยอยู่ในโครงการแมสและในอดีตก่อนหน้านั้นเธอคือสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดล็อกผู้เรียกตัวเองว่านักวิทยาศาสตร์พอเนื้อเรื่องเปิดเผยมาว่ากลุ่มล็อกมีคำว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยทำให้ผมเกิดเอะใจขึ้นมาว่าถ้าร่างกายที่ผิดปกติของทีทคือแผนการของล็อกจริงแล้วล่ะก็บางทีแล้วร่างกายนั้นอาจเกิดขึ้นมาจากพลังวิทยาศาสตร์ก็เป็นได้ซึ่งมิสบักกิงแฮมคนนี้ก็ไม่น่าใช่นักวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดาดูแล้วเธอน่าจะมีความเก่งพอตัวเลยดูได้จากการที่เธอสามารถไปรวมกลุ่มอยู่กับอัจฉริยะอย่างดรเวก้าพังจัดควีนแล้วก็ซีซ่าได้เพราะจากรูปของสมาชิกก่อตั้งกลุ่มแมสที่ปรากฏออกมาเราจะเห็นว่ามิสบักกิงแฮมยืนอยู่ในกลุ่มของสมาชิกก่อตั้งที่มีแต่พวกนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะต่างจากคนอื่นๆที่จะยืนอยู่ด้านหลังเป็น background ส่วนสาเหตุที่เธอยืนหันหลังเหตุผลก็คือเพราะเธอไม่อยากถูกรวมเป็นสมาชิกก่อตั้งเธอเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยเท่านั้นแล้วถ้าดูจากอายุของทุกคนมิสบักกิงแฮมคือคนที่อายุมากที่สุดในกลุ่มปัจจุบันเธออายุ เจ็ดสิบหก เวก้าพัง หกสิบห้า จัดควีนอายุ ห้าสิบหก เท่ากันซีซ่าอายุ ห้าสิบห้า นั่นก็เท่ากับว่าถ้านับเฉพาะอายุสายงานทางด้านวิทยาศาสตร์มิสบักกิงแฮมถือว่าเป็นรุ่นพี่ของทั้งกลุ่มเลยทีเดียวและข้อสังเกตที่น่าสนใจมากๆก็คือมิสบักกิงแฮมถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการโคลนนิ่งมนุษย์อย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยเพราะว่ารอบๆตัวเธอเกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับร่างโคลนนิ่งทั้งนั้นตั้งแต่การที่ร่างโคลนนิ่งมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จ unit แรกของกลุ่มแมสคือร่างโคลนนิ่งที่มาจากตัวเธอเองและการที่สตุซี่ถูกระบุอย่างชัดเจนว่านี่คือร่างโคลนนิ่งที่ประสบความสำเร็จเป็น unit แรกก็หมายความว่าก่อนหน้านั้นจะต้องมีร่างโคลนนิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ด้วยแน่ๆซึ่งถ้าเราลองมานิยามคำว่าร่างโคลนนิ่งที่ประสบความสำเร็จกับร่างโคลนนิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จกันก็จะได้ดังนี้ร่างโคลนนิ่งที่ประสบความสำเร็จคือร่างที่สามารถก๊อปปี้บุคคลที่เป็นต้นแบบได้ชนิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนทั้งหน้าตารูปร่างพรสวรรค์ความเชี่ยวชาญความรู้สึกรวมไปถึงความทรงจำบางอย่างยกตัวอย่างเช่นเซราฟิมของแฮนค็อกที่ก๊อปปี้มากระทั่งความรู้สึกคลั่งไคล้หลงใหลในตัวลูฟี่แบบเดียวกับร่างต้นหรือในรายของสตุซี่ที่ก๊อปปี้ความเก่งและความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์ของมิสบักกิงแฮมมาส่วนร่างโคลนนิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือร่างที่ก๊อปปี้ร่างต้นแบบมาได้เพียงบางส่วนเท่านั้นรูปร่างหน้าตาภายนอกจะออกแนวไม่เหมือนกับร่างต้นเลยอย่างดีก็คือดูคล้ายๆอย่างแย่ก็จะออกแนวเพี้ยนไปเลยเป็นร่างที่จะดูให้เหมือนต้นแบบก็ได้หรือจะดูให้ไม่เหมือนก็ได้พรสวรรค์ก็จะก๊อปปี้มาได้เพียงบางส่วนแบบไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิสัยเป็นไปได้ว่าจะต่างกับร่างต้นแบบคนละขั้วเช่นร่างต้นเป็นคนจริงจังร่างโคลนนิ่งก็จะกลายเป็นคนติงตองไปเลยพูดง่ายๆก็คือร่างโคลนนิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จจะออกมาในแนวร่างที่ดูแล้วขาดๆเกินๆไปหมดพอพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเดาออกกันแล้วว่าร่างโคลนนิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จคือใคร เขาก็คือเอ็ดเวิร์ดวีวิลชายที่อ้างตัวว่าเป็นลูกของหนวดขาวนั่นเอง สิ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างแน่ใจว่าวีวิลคือร่างโคลนของหนวดขาวก็คือคำพูดของมิสบักกิงแฮมทุกๆ ครั้งที่วีวิลปรากฏตัวออกมามิสบักกิงแฮมจะย้ำอยู่เสมอว่าวีวิลมีสายเลือดของหนวดขาว เรายิ่งแน่ใจมากขึ้นโดยเฉพาะในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ที่มิสบักกิงแฮมย้ำกับมันโก้ไปว่าวีวิลมีสายเลือดของหนวดขาวจริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปถามเวก้าพังดูสิ คำถามก็คือเลือดมันมีความสำคัญอะไรกับเทคโนโลยีการโคลนนิ่งมนุษย์ คำตอบก็ง่ายมาก เพราะว่าเลือดคือวัตถุดิบจำเป็นที่สุดในการสังเคราะห์ร่างโคลนขึ้นมายังไงล่ะ หลักฐานของเรื่องนี้อยู่ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เวก้าพังตอบรับคำขอของคุมะในการที่จะรับรักษาบอนนี่ ซึ่งค่าตอบแทนการรักษาเวก้าพังจะขอให้คุมะบริจาคเลือดให้กับเขา เพื่อนำไปสร้างร่างโคลนนิ่งสุดแกร่งของคุมะมาเพื่อปกป้องโลก สรุปก็คือเอ็ดเวิร์ดวีวิลคือมนุษย์ร่างโคลนที่ถูกสร้างมาจากเลือดของหนวดขาวเป็นร่างโคลนนิ่งรุ่นแรกๆของกลุ่มแมส และก็ไม่แน่แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวแรกของโครงการก็ได้ ข้อมูลของกลุ่มแมสที่เปิดเผยออกมา พวกเรารู้เพียงแค่ว่าพวกเขาดำเนินงานมาถึงอย่างน้อยๆ เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน ก่อนที่เลจูพี่สาวคนโตของเด็กวินสโมกจะเกิด ส่วนข้อมูลว่าพวกเขารวมตัวกันจริงจังเมื่อไหร่ยังไม่ปรากฏ พวกเราเห็นเพียงแค่รูปของสมาชิกก่อตั้ง ที่ต่างคนต่างก็ยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ร่างกายแข็งแรงกันอยู่ แล้วถ้าเราเอาช่วงเวลาการเกิดของวีวิลหรืออายุของเขา สามสิบห้า ปีมาลบกับอายุของทุกคนก็จะได้ดังนี้ เวก้าพัง สามสิบ จัด ยี่สิบเอ็ด ซีซ่า ยี่สิบ ควีน ยี่สิบเอ็ด มิสบักกิงแฮม สี่สิบเอ็ด จากตรงนี้เราจะพบว่ารูปร่างหน้าตาและอายุของทุกคนสอดคล้องกันมากๆ นั่นก็เท่ากับว่ากลุ่มแมสน่าจะถูกก่อตั้งอย่างจริงๆจังๆ เมื่อ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีก่อน หลังจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อน ก็สมเหตุสมผลที่ว่าทำไมมิสบักกิงแฮมที่เคยอยู่กลุ่มล็อกมาก่อนถึงมาอยู่ที่กลุ่มแมสได้ เพราะพอกลุ่มล็อกแตกทุกคนแยกย้าย มิสบักกิงแฮมก็มาขออาศัยเป็นการชั่วคราวกับกลุ่มแมสโดยเธอไม่ขออาศัยอยู่ฟรีๆ แต่จะขอแชร์องค์ความรู้การทดลองที่เธอมีอยู่แล้วให้กับกลุ่ม ซึ่งองค์ความรู้ที่ว่าก็คือการโคลนนิ่งมนุษย์นั่นเอง ส่วนหลักฐานที่บ่งบอกว่ามิสบักกิงแฮมมีองค์ความรู้เรื่องการสร้างร่างโคลนติดตัวอยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้ากลุ่มแมสนั่นก็คือการที่เธอมีเลือดของหนวดขาวเก็บเอาไว้กับตัว เพราะจากคำพูดของดอกเตอร์เวก้าพังที่ขอให้คุมะบริจาคเลือดให้เพื่อใช้ในการสร้างร่างโคลนแสดงว่าปริมาณเลือดที่ใช้ในการสร้างร่างโคลนจะต้องมีปริมาณที่เยอะพอ อาจจะต้องการเป็นหลอดๆ หรือไม่ก็เป็นถุงใหญ่ๆ แบบการบริจาคเลือดถึงจะทำได้ การที่มิสบักกิงแฮมมีเลือดของหนวดขาวเก็บไว้เยอะขนาดนั้น แล้วก็นำเลือดนั้นติดตัวมาที่กลุ่มแมส แสดงว่าเธอจะต้องรู้อย่างแน่นอนว่าการสร้างร่างโคลนจำเป็นต้องใช้เลือดปริมาณหนึ่งของผู้เป็นร่างต้นแบบเท่านั้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือร่างทดลองที่ล้มเหลวอย่างเอ็ดเวิร์ดวีวิล คราวนี้ก็กลับมาที่กลุ่มล็อกกันการที่กลุ่มล็อกมีหนึ่งในสมาชิกเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสนใจทดลองเรื่องโคลนนิ่งมนุษย์ ทำให้ภาพรวมของกลุ่มล็อกมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น กลุ่มล็อกจะต้องเป็นกลุ่มโจรสลัดที่น่ากลัวชวนสยองมากๆ เพราะมีทั้งพวกป่าเถื่อนและคนที่ไขว่คว้าหาสิ่งที่ผิดสามัญสำนึก ฝืนกฎเกณฑ์ธรรมชาติรวมอยู่ด้วยกัน โดยผู้นำที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการค้นคว้า ก็คงจะเป็นร็อค ดีซีเบ็คผู้เป็นกัปตันนี่แหละ ตรงนี้ก็สอดคล้องกับคำพูดของเซนโงคุมากๆ ที่บอกว่า ล็อกคือคนที่ทะเยอทะยานมีความมุ่งหมายจะเป็นราชาของโลก และด้วยเหตุนั้นก็เลยทำให้ล็อกเข้าไปยุ่งกับเรื่องต้องห้ามหลายๆอย่าง เรื่องต้องห้ามที่ว่าก็คงเป็นเรื่องฝืนกฎธรรมชาติ อย่างเช่นการสร้างชีวิตความตายและความเป็นอมตะแน่ๆ มีความเป็นไปได้ว่าร็อค ดีซีเบ็คอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับสายงานทางวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นหมอ ซึ่งถ้าล็อกคือคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆ มันก็จะตอบคำถามได้ทันที ว่าล็อกเอาองค์ความรู้อะไรไปทำการค้นคว้าเรื่องต้องห้ามเหนือธรรมชาติ ถ้าคำอธิบายทั้งหมดคือล็อกทำได้ เพราะเป็นคนที่มีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าการทดลองเรื่องชีวิตอมตะ คำตอบนี้ก็สมเหตุสมผลมากๆ และด้วยความที่ร็อค ดีซีเบ็คเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากๆ เขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่ชีวิตอมตะ แต่เขายังต้องการครอบครองพลังยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกด้วย ซึ่งพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในความคิดของล็อกก็คือพลังอำนาจของผลปีศาจ โดยพลังที่ล็อกเล็งไว้ก็คือพลังแผ่นดินไหวผลกุละกุละ และพลังความมืดของผลยามิยามิ ถ้าหากว่ามีสองพลังรวมกันอยู่ในตัวคนคนเดียว ล็อกจะกลายเป็นคนที่ไร้เทียมทานอย่างแท้จริง แต่ปัญหาก็คือล็อกกินผลความมืดไปก่อนแล้ว เขาไม่สามารถกินผลปีศาจเพิ่มได้อีกแล้ว ล็อกได้ใช้ความรู้ทุกอย่างที่มีทำการทดลองเรื่องนี้อย่างบ้าคลั่ง ที่ห้องทดลองลับที่อยู่บนเกาะฮาจิโนสึ ไม่ว่าจะเป็นการจับคนเป็นๆมาทดลอง กินผลปีศาจสองผลเพื่อทดสอบสมมติฐานของตัวเอง ทดลองผ่าตัดเปลี่ยนร่างกายมนุษย์เพื่อหาวิธีให้ร่างกายรองรับพลังผลปีศาจได้มากกว่าหนึ่งผล ทดลองความตายและการฟื้นคืนชีพ ผลจากการทดลองทำให้ล็อกค้นพบวิธีการชิงพลังผลปีศาจจากผู้ใช้ที่เพิ่งตายไป รวมไปถึงคำตอบว่าร่างกายแบบไหนถึงจะสามารถกินผลปีศาจได้สองผล และผลสรุปที่ล็อกได้จากการทดลองก็คือ มนุษย์ที่มีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง จะกินผลปีศาจได้เต็มที่แค่สองผลเท่านั้น ต่อให้มีหัวใจเป็นสิบดวงก็กินได้แค่นั้น เพราะว่าร่างกายจะทนพลังไม่ไหวแล้วก็ตายลงไปซึ่งมนุษย์ที่มีหัวใจมากกว่าสองดวง ผลกระทบที่ได้รับก็คือจะไม่สามารถนอนหลับได้ ล็อกทดลองเรื่องนี้ซ้ำๆจนแน่ใจ ซึ่งกว่าจะได้ข้อสรุปก็ทำให้มีคนตายจากการทดลองมากมาย และตลอดการทดลองของล็อก คนที่เป็นผู้ช่วยก็คงเป็นมิสบักกิงแฮมนี่แหละ การทดลองของล็อกน่าจะมีมากกว่านั้น ซึ่งการทดลองร่างโคลนคงเป็นหนึ่งในหัวข้อด้วย เมื่อล็อกได้ข้อสรุปทุกอย่างของการมีชีวิตอมตะ และการมีร่างกายพิเศษที่กินผลปีศาจได้สองผล ล็อกก็ดำเนินแผนการทันที เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนล็อกใช้เลือดทำการสังเคราะห์ร่างโคลนของตัวเองขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แต่ด้วยวิทยาการในสมัยนั้นที่ไม่ได้ก้าวหน้า ทำให้ร่างโคลนที่ได้ทุกร่างเป็นร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์ รูปร่างหน้าตาของร่างก๊อปปี้แทบจะไม่เหมือนกับร่างต้นเลย นิสัยของร่างโคลนแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันด้วย ล็อกเลือกเด็กร่างโคลนที่ดูแล้วน่าจะสมบูรณ์ที่สุด ทำการผ่าตัดเอาหัวใจของร่างโคลนตัวอื่นมาใส่ เพื่อให้เด็กร่างโคลนมีสองหัวใจตั้งแต่เกิด ส่วนร่างโคลนอื่นที่ไม่ใช้ บางส่วนก็กำจัดทิ้งไป บางส่วนก็เก็บเอาไว้เผื่อใช้งานในอนาคต และเด็กร่างโคลนที่ถูกเลือกให้มีสองหัวใจคนนั้นก็คือมาเชลดีทีจากนั้นก็ตั้งใจที่จะชุบเลี้ยงทีร่างโคลนให้เติบใหญ่ พอถึงเวลาที่เหมาะสม เวลานั้นก็คือเวลาที่ทีร่างโคลนเติบใหญ่เป็นหนุ่มฉกรรจ์และร่างเก่าของล็อกแก่ชราล็อกก็จะทำการย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในตัวของร่างโคลนและวิธีการย้ายร่างก็ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนอะไร แค่ทำการปลูกถ่ายอวัยวะบางอย่างของร่างต้นเข้าไปในตัวร่างโคลนแล้วไม่นานความคิดจิตใจของร่างโคลนก็จะถูกจิตใจของผู้เป็นร่างต้นค่อยๆกลืนกินและในที่สุดร่างโคลนนั้นก็จะกลายเป็นล็อกร่างต้นที่กลับมาเกิดมาอีกครั้งอย่างสมบูรณ์และอวัยวะที่ดีที่สุดในการปลูกถ่ายใส่ร่างโคลนก็คือหัวใจนั่นเองเพราะหัวใจคืออวัยวะที่มีพลังมากที่สุดล็อกจะทำการผ่าตัดเอาหัวใจของตัวเองใส่เข้าไปในร่างโคลนให้กลายเป็นหัวใจดวงที่สามและการที่เป็นร่างโคลนของตัวเองดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าร่างกายจะเกิดการต่อต้านและก่อนที่ร่างใหม่จะหมดสภาพก็จะทำการโคลนร่างขึ้นมาเตรียมไว้พอได้เวลาก็ย้ายไปอยู่ร่างใหม่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเท่านี้ล็อกก็จะกลายเป็นราชาของโลกผู้ครอบครองพลังผลปีศาจไร้เทียมทานทั้งสองและก็เป็นราชาผู้มีชีวิตอมตะอย่างแท้จริงนี่คือแผนการชีวิตอมตะที่สมบูรณ์แบบมากๆแต่แล้วก็ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นที่เกาะก็อดวัลเล่เมื่อ สามสิบแปด ปีก่อนล็อกได้พ่ายแพ้ให้กับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์จบเหตุการณ์ล็อกถูกรายงานว่าเป็นผู้หายสาบสูญเพราะว่าหาศพไม่เจอผู้คนต่างก็คิดว่าล็อกน่าจะตายไปแล้วแต่ความจริงแล้วล็อกยังไม่ตายผลการต่อสู้ทำให้ล็อกบาดเจ็บอย่างหนักเขาเลือกที่จะหนีมากบดานอยู่กับทีทร่างโคลนของตัวเองในขณะนั้นทีทมีอายุเพียงแค่สองขวบและด้วยร่างกายที่หมดสภาพเพราะการต่อสู้ทำให้ล็อกตัดสินใจที่จะผ่าตัดย้ายหัวใจมาอยู่ในตัวทีทให้เร็วที่สุดแต่ติดตรงที่ว่าทีทยังเด็กเกินไปก็เลยต้องรอเวลาให้ทีทมีอายุห้าขวบก่อนจากนั้นค่อยผ่าตัดย้ายหัวใจมาซึ่งผู้ที่คอยช่วยเหลือล็อกในช่วงเวลานั้นผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นมิสบักกิงแฮมสาเหตุที่เธอยอมช่วยผมเดาว่าล็อกน่าจะใช้เรื่องเลือดของหนวดขาวเป็นสิ่งตอบแทนประมาณว่าถ้ามิสบักกิงแฮมยอมช่วยก็เอาเลือดของหนวดขาวที่ล็อกเก็บไว้ไปไปสร้างร่างโคลนต่อได้ซึ่งพอทำทุกอย่างเสร็จเธอก็เลยไปขออาศัยอยู่ในกลุ่มแมสแล้วเมื่อล็อกย้ายไปอยู่ในร่างทีได้แล้วคราวนี้ก็เฝ้ารอเวลาดำเนินแผนการทั้งหมดอยู่เป็นตัวตนอีกคนในร่างทีอย่างเงียบๆค่อยๆกลืนกินตัวตนของทีไปเรื่อยๆเฝ้ารอเวลาที่จะได้ผลความมืดของตัวเองกลับมาแล้วก็เฝ้ารอเวลาที่จะชิงผลกุลกุลของหนวดขาวแล้วเมื่อชิงมาได้มีพลังผลปีศาจครบสองผลล็อกก็เริ่มดำเนินแผนการเป็นราชาของโลกต่อทันทีด้วยการมารวมกลุ่มกับร่างโคลนของตัวเองอีกตัวที่ล็อกสร้างทิ้งไว้คนคนนั้นก็คือลาฟิตลาฟิตคือร่างโคลนอีกตัวของล็อกที่ถูกเก็บเอาไว้ใช้งานเพราะว่ามีนิสัยที่ฉลาดและเพราะว่าทีทเป็นร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์ก็เลยทำให้เขามีนิสัยตรงข้ามกับล็อกอย่างสุดขั้วทีทนิสัยดั้งเดิมเป็นคนที่ใจดีรักพวกพ้องเป็นคนที่ชอบประมาทแล้วก็ไม่เก่งในด้านการต่อสู้เท่าไหร่เรื่องความเป็นคนชอบประมาทหนวดขาวก็รู้ดีเพราะงั้นเขาถึงฟันฉับใส่ทีททันทีตอนที่ได้เจอกันอีกครั้งนิสัยของทีทน่าจะต่างจากล็อกที่มีนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นคนรอบคอบไม่ประมาทแล้วก็มีความเก่งในด้านการต่อสู้มากๆในเวลานี้เพราะจิตใจของล็อกกำลังกลืนกินทีทอยู่ก็เลยทำให้ยิ่งเวลาผ่านไป ทีชจากเดิมที่เป็นคนใจดี ก็ยิ่งทวีความชั่วร้ายมีจิตใจที่เหี้ยมโหดมากขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์ของทีชในตอนนี้ก็คือเขาน่าจะคิดว่าตัวเองคือทีชนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นร็อค ดีซีเบ็คด้วย แล้วอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแชงคูสคือคนที่เผลอรู้ความลับเรื่องนี้ เขาทำให้ทีชหลับไปล็อกปรากฏตัวออกมา หลังจากนั้นแชงคูสก็เลยสงสัยในตัวตนของทีชแชงคูสกำลังสงสัยว่าทีชอาจจะมีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับร็อค ดีซีเบ็คไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาหารือกับพวกห้าผู้เฒ่า นั่นก็เลยเป็นสาเหตุให้แซเทิร์นพูดกับเดวอนในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ไปว่า ที่พวกแกอาชญากรชั่วร้ายยอมก้มหัวให้กับทีชก็เพราะสายเลือดนั้นอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วเดวอนก็ตอบไปว่า รู้เรื่องนั้นด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ เพราะทีชเขาพิเศษยังไงล่ะ ซึ่งสายเลือดจอมชั่วร้ายขนาดที่ทำให้อาชญากรตัวร้ายยังต้องยอมก้มหัวให้ ในเรื่องวันพีชผมคิดว่ามีแค่คนคนเดียว คนคนนั้นก็คือร็อค ดีซีเบ็คนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ไว้ว่าบอสที่แท้จริงของเรื่องนี้ ไม่ใช่ท่านอิมไม่ใช่ทีชแต่คือร็อค ดีซีเบ็คถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก็คุยกันสนุกๆไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับตามประสาแฟนการ์ตูน